ไซส์สวยๆนะฮะปลาจีน สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ เจอกับเหนือเมฆ Fishing Channel อีกแล้วนะฮะวันนี้ผมพามาชมบรรยากาศนะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยยางขามอำเภอจุนจังหวัดพะเยานะฮะ มาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ ออกเชียงรายมาประมาณสองทุ่มครึ่งนะฮะมาถึงก็สิบเอ็ดโมงนะฮะแล้วก็เพิ่งลงเบ็ดตอนตีห้าเขาให้ลงเบ็ดตีห้านะฮะ ก็วันนี้มากับ พี่ๆฮะน้องๆเชียงรายฟิชชิ่งนะครับมากับน้องเอกนะฮะแล้วก็น้องต้อมแล้วก็น้าเวฟนะฮะมากันสี่คนนะครับ เนี่ยฮะน้าเวฟกับน้องต้อมเขาลงหน้าดินนะครับ อย่างละหกคัน ส่วนผมกับน้องเอก ตกชิงหลิวนะฮะระยะ ห้าสี่นะฮะหน้าตรงหน้าสปินเวย์นะหน้าอ่างนะ แล้วก็ผมลงหน้าดินอีกคันหนึ่งลุ้นสัตว์ใหญ่นะครับเพราะว่า แมตช์ก่อนน้าเวฟมาน้าเวฟได้กระโห้ไซส์ห้าไซส์หกไปประมาณแปดตัวนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาติดตามดูครับว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะครับโอเคนะครับ แล้วเจอกันครับ
เดินทางนะฮะตั้งแต่ สองทุ่มครึ่งนะครับจากเชียงรายตอนนี้ก็มาถึงพะเยาแล้วนะครับตอน ห้าทุ่มสิบห้านะฮะตอนนี้ก็ น้องๆก็กำลังเตรียมของ นะฮะทำที่หมายก่อนเพราะว่าตอนนี้ฝนตกนะครับฝนแรกของ ปีนะฮะหกสี่นะฮะ ตอนนี้น้องๆเตรียมของกันอยู่นะฮะ ของเต็มหลังรถเลยครับตอนนี้ ก็ ตอนนี้นะเวฟก็กำลังปักหลักครับ
ตั้งหลักครับตั้งหลัก
ช่วงนี้ก็ประกอบเบ็ดนะฮะนะเวฟประกอบเบ็ด ส่วน น้องๆก็กำลังจะต้มมาม่าฮะยามดึกก็
วันนี้นะครับหมาย วันนี้เรามาเน้นเกมกระโห้ครับ กระโห้นะครับก็
นี่นี่นี่เนี่ยแก๊สมานี่แล้วเนาะ
จริงๆกระโห้ก็กินทุ่นนะครับแต่ว่า ตัวเบ็ดที่หางค่อนข้างเยอะครับเวลาตีแล้วสายมัน สายมันจะตกท้องช้างไปโดนคันอื่นเขานะครับ ก็จำเป็นต้องตีหน้าดินฮะ เพื่อหาตัวกระโห้นะครับ คงจะเซตหน้าดินทั้งหมดฮะ
มามาไปขวางไอ้กี้
เพราะว่าส่วนมากนี่ นะเหยื่อก็ค่อนข้างจะตกลงพื้นเยอะแล้วฮะเพราะว่าเปิดมาได้เกือบครึ่งเดือนแล้วนะครับ ก็ปลาน่าจะเก็บพื้นนะฮะ เก็บกินเหยื่อ
มามาอยู่ไหนวะเอ๊ะ
นะฮะ ก็คงเซตใต้ดินหน้าดินหมดแล้วตอนนี้นะฮะ
ใช่
ครับวันนี้นะเว็บจะใช้นะขนมปัง แห้งป่นนะครับขนมปังแห้งป่นแล้วก็มี
ขนมปังแห้ง
เหยื่อตัวไฮเกรดซูเปอร์ของเชียงรายฟิชชิ่งนะครับ นะครับอัตราส่วนนะครับนะเว็บจะใช้ ตัว <coughs> ขนมปังนะปังป่นนี่ประมาณ อ่าหนึ่งกิโลนะครับหนึ่งกิโลมันหนักนะครับ แล้วก็ใช้ซองฟ้า นะครับซองฟ้าอีกสองซองนะครับ <coughs> แล้วก็จะมีลำ นะ ลำอีกนะฮะ หนึ่งกิโลนะครับ ประมาณนี้ฮะสามส่วนนะครับ ลองก่อนนะครับ ดูกันนะครับผลงานวันนี้เป็นยังไงนะครับ ส่วนให้เข้ากันนะครับ ยังไง เราจะเน้นออกกลิ่นเป็น ไฮเกตนะครับไฮเกต ตัดด้วยลำนะ
นี่นะครับ ลำหนึ่งกิโลขนมปังอ่าแห้งหนึ่งกิโลนะแล้วก็ไฮเกรดสองถุง
ครับ เอานี้ก่อนครับ
คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับแล้วก็ผสมน้ำ
อืม
นะฮะ
โอเค เยอะ น้ำลองฟันดู ทำน้ำผสมลงไปนะ มันจะไม่ผสมหมดนะครับเราจะผสมส่วนหน้าลงไปใช้ทีละนิดทีละนิดนะครับ อืมโอเคทำเป็นก้อน ใช้ได้ครับใช้ได้ มันนิ่มหน่อยนะครับ เป็นเหยื่อนวดนิ่มหน่อยครับจะได้อยู่อยู่นานๆนะ เริ่มเก็บเสร็จกิน โอเค เยี่ยม สวยงามฮะ
ขณะนี้ก็ตีห้าสิบห้านาทีนะฮะ น้ำเวฟก็ จะเริ่มลงเบ็ดแล้วนะครับ นี้น้องต้อมก็กำลังปั้นเหยื่อครับ
มันมืด เดี๋ยวเราสว่างสว่างอะ
สูตรไหนครับน้องต้อม
อ่าสูตรเดียวกับนอร์เวฟเลยครับ โอเคครับ อาหารจานเด็ดพร้อมเสิร์ฟแล้ว
นี่
จัดไป
ปูน้องต้อมครับพร้อมเสิร์ฟลุย
พร้อมเสิร์ฟครับ ไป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 
บรรยากาศยามเช้าครับ ฝนตกครับ อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฟ้าปิดนะน้องเอกกี้ฮะน้องเอกกี้
ขอตัวก่อนนะครับ บรรยากาศไม่ค่อยดีนะครับ
เอาแล้วครับ ตัวแรกของน้องต้อมมาแล้ววู้ไม่ใช่แล้วอีสบ ตัวทุ่ม
น้องเล็กมา
โอ้โหครับน้องต้อมฮะปลาตัวแรกเป็นปลานิลครับ ตัวใหญ่เลยครับปลานิลครับ
ใกล้เข้าแล้ว มีอาหารเช้าแล้ว
อ่าตอนนี้มีอาหารเช้าแล้วครับเราจะทำการ ต้มปลานิลนะครับ
โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้อง
นี่ครับแต้มแรกของ CRF ครับ
เรียบร้อยครับ
อ่าของน้องต้อมครับปลานิลครับไซส์สวยๆ
ยาบมาแล้วครับอือหื
ไอ้เหี้ย
อ อื้อหือ
แต้มแรกมาแล้วครับ ครับผมวันนี้ก็เล่นชิงหลิวนะฮะ ระยะห้าสี่นะฮะตกเป็น อ่า ไร้สารสองตะขอนะฮะที่ทำไว้ใน อี พี ที่หกสิบสองนะฮะ เนี่ยเป็นสองตะขอครับ ส่วนตัวทุ่นนี้วันนี้เปลี่ยนเป็นทุ่นแบบนี้นะฮะเป็น ทุ่นที่เป็นเม็ดโฟมนาโนฮะเวลาตกไกลๆมันจะเห็นชัดหน่อยนะครับ ก็ช่วงเช้าๆครับไม่มีลมครับตกไร้สารได้อยู่นะครับวันนี้ที่อ่างเก็บน้ำไม่ไม่ไม่มีลมนะ ก็ลองตกแบบไร้สารสองตะขอดูนะครับ ช่วง สายๆถ้ามีลมก็คงต้องเปลี่ยนเป็น ตกไม้ตายนะถ้าไม่งั้นก็ตกเป็นตกสมอนะครับถ้ามีลมนะครับ
มาเลย สวยสวยงามรอดตายครับนะเว็บเรา
นาเวฟรอดตายไปอีกคนนะครับปานินครับกับปานิน
รู้สึกว่าจะมีข้าวครับวันนี้นะ ล่าสัตว์เล็กกันก่อนครับ
ปานินไซส์สวยๆครับตอนนี้ ตอนนี้อ่าสามคนนะฮะแตกหมดแล้วเหลือน้องเอกคนเดียวครับ <laughs> ยังป่ามอยู่เลยครับ
ตาเขียวริ้วแล้วครับเขียวมากับข้าง
เออปลาตะเพียน เอ๊ะแตกอีกแล้วครับผม
เหนียว
ว่าสายยังไม่ย้อน สามนะครับแต้มสามนะครับ
วานฟัง วานฟังเวทอืมนะ
ไว้ปะ
อ้าวโอ้โหครับ น้องเอกกี้ครับ อ้าวปลานินนะปลานินปลานินปลานินตัวเล็กๆสวยงามครับสวยงามสวยงาม ในวันที่ฝนตกครับก็ยังพอมีตัว <laughs> ได้สนุกสนานนะฮะโดนแล้วครับ เว็บโดนของใหญ่ครับ น่าจะเป็นสัตว์ใหญ่ครับ ตกทุ่นนะน่าจะเป็นปลาจีนครับ อ่านาเวฟครับ นาเวฟครับปลาอะไรครับนาเวฟปลาอะไร น่าจะเป็นปลาจีนครับน่าจะ น่าจะมีไซส์นะครับไซส์ ตีทุ่นนะครับนาเวฟตีทุ่นแล้วเป็นผลนะครับ เดี๋ยวก็น่าจะมี ลอยกระทงกันเต็มนะฮะ เพราะว่าปลาจีนขึ้นกินทุ่นนะ ครับ น้องต้อมนะฮะมือตักชมรม ปลาจีนไซส์อะไรเอ่ย โอ้ไซส์สองน่าจะมีนะฮะ ไซส์สองครับไซส์สองครับนี่ อือหือครับ เป็นผลครับปลาจีนครับไซส์น่าจะโลกว่ากว่านะฮะ โลกว่ากว่า แตกแล้ว อ้าวน้องเอกกี้ก็แตกแล้วครับตะเพียนฮะน้องเอกกี้โชว์หน่อยโชว์หน่อยอ่าปลาตะเพียนครับแต่ส่วนน้าเวฟก็ เล่นครับ นี่ครับอืมครับสวยงามครับ
สวยอยู่ครับ
สวยงามครับไซส์สวยครับประมาณโลกว่ากว่านะครับ เวฟโดนอีกแล้วครับน่าจะเป็นปลาจีนฮะตกทุ่น
ความคุณสิบบาทนะครับ
โดดเนาะ
มันโดดนะ หางแดงเฮ้ย
เฮ้ยยี่สกครับปลายี่สกครับปลาลาบครับ
หางแดงเฮ้ย
พลิกลาบมา อืม อ่าเป็นปลายี่สกครับกินทุ่นลอยนะครับยี่สกครับไซส์ประมาณโล อ่ายี่สกครับ นี่ครับ
ตกครับไซส์
เอาเว็บ
ไซส์แวนครับ
ยี่สกไซส์ประมาณโลครับครับเปลี่ยนมาตีปลาจีนครับนะเว็บได้หลายตัวแล้ว ตีปลาจีน
ใส่โฟมครับหรือใส่โฟมครับ
ลืมใส่โฟมครับ
ต้องพอหน้านี่ก็ได้แล้วพอไอ้เมื่อกี้เนี่ยพอเลยเดี๋ยวพอเนี่ยป่าเนี่ยอยู่มันจะแพ้กันนะ
เอาละครับนะเว็บโดนปลาจีนอีกแล้ว
มันจะแน่จะแน่ไก่หายเพราะว่ามันมีแกนอันนั้นคู่ไว้ก่อน
เอาละครับแตกอีกแล้วครับนะเว็บครับ แตกอีกแล้วครับ มีปลาจีนอีกแล้วครับปลาจีนอีกแล้วครับ นี่ครับ ฝูงปลาจีนถล่ม เอาละครับเอาละครับปลาจีนไซส์ใหญ่อีกแล้วครับ วันนี้เรามีมือตักคนใหม่นะฮะเป็นน้องๆ เจ้าถิ่นนะฮะ ชื่ออะไรน้องใดน้องน้องชื่อน้องอย่าง
ข้าวหลาม
อ๋อน้องข้าวหลามนะครับ ครับ อ้าวข้าวหลามตักให้นาเวฟนะฮะ ตัวนี้น่าจะเป็นปลาจีนไซส์ใหญ่อีกแล้วนะครับ อ่ะเข้ามาเลย ก็ไม่ใหญ่ก็จะเอามาหวานกันทำไม อ่าใจเย็นๆข้าวหลามใจเย็นเอาวางไว้วางไว้เดี๋ยวลุงลากเข้า อ่าเย่ครับข้าวหลามตักให้ครับไซส์น่าจะประมาณ โลกว่าถึงสองโลครับโดยประมาณครับ
แล้วอ่อนแล้ว
อ้าวนี่ครับนาเวฟกับน้องๆนะโอ้ปลาจีนไซส์ใหญ่ครับข้าวหลามครับ นี่นี่ครับมือตักของเราครับมือตักของเราน้องข้าวหลามกับน้องอะไรครับ
น้องโคครับ
อ่าน้องโค้กครับตกโดยนาเวฟครับโอเคครับสุดยอดครับยกนิ้วหน่อย เยี่ยมมากครับ
กันดำมันเนี่ย
หนึ่งสองแกนไก่หาย
กันเนี่ยเออกันดำนะหมุนซับเลยหมุนหมุนหมุนกอกอกอแล้ววัดจะสวาย เออซับแอม อยู่อ่ะ อยู่อ่ะ
โดนแล้วครับนะครับ
แต่ก็จ้า นี่ครับ ปลาจีนครับปลาจีน นี่ครับปลาจีนครับผม ไซส์สวยๆนะครับปลาจีน วู้ฮู้ น้าเว็บจมแล้วครับน้าเว็บเอาอีกแล้ว น้าเว็บเอาอีกแล้วครับ น้าเว็บเอาอีกแล้วปลาจีน หรือเปล่า ปลาจีนหรือปลาไทย
มีมีตัว
มีตัวมีตัว น้าเว็บเอาอีกแล้วครับ อือหือตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ อยู่ครับอยู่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  อันนี้ใหญ่หรือเปล่า โอ้โหจีนใหญ่ครับจีนใหญ่ จีนใหญ่ครับไซส์สามน่าจะมีครับตัวนี้ โอ้ครับ ไซส์โอ้ไม่ใช่แล้วครับตัวนี้ไซส์ห้าครับ ไซส์ห้าครับไซส์ห้าโลครับปลาจีนไซส์ห้าโลครับ นี่อย่างใหญ่ครับนี่ถือว่าเป็น trophy ครับ trophy ของหมายครับอืม นี่ไซส์ห้าโลครับห้าโล up ครับ ค่อยๆครับวางคันเบ็ดก่อนครับ นี่ไซส์ห้าโลครับ นี่ถือว่าเป็น trophy ของทริปเลยนะครับ ยังไม่มีก็น่าจะห้าห้าขึ้นนะครับ ไอ้ นี่ครับ trophy ครับของน้าเวฟ trophy ของน้าเวฟครับ
นะครับโอ้โหโทฟี่ครับไซส์ห้าโล
ไม่โหกันเล่นลาบได้เหมือนกันครับ
เหมือนเดิม กันดำเหมือนเดิม
หยุด โอ้
กันดำเหมือนเดิมหมุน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 วัด
เออ
เอ๊บ ยาวกำกำ
โอเคถ้าเปลี่ยนใจแล้วมีที่ฝากก็บอกพี่นะ
เออ ยาว
จ้ะ
ซ้ำซ้ำซ้ ย่ำมา
ยังยังยัง
มนุษย์มันงั้นเนี่ย
Oh no. Oh no.
โอ้ no
Oh no.
เอาละครับ โอ้โห ต้อมนะ ปลาจีนหรือเปล่าโอเคหมุน
ปอ ปอ โยก ตั้งกันกันได้
โอเคครับ น้องต้อม อัดปลาอะไรน้องต้อม ปลาจีนหรือเปล่า
มาตรง
โอเค ปลาจีนน่าจะไซส์สองโล สองโลเหมือนเดิมนะฮะ ใจเย็นจ้ะ โอเคครับ น้องตั้มอ่าโอ้ สองกว่า โอ้ดูไข่เต็มท้องตัวนี้
สองกับสาม
อ่ะตัวนี้สวยครับ ตัวนี้สวย ไอ้ยา น้องตั้มครับ นี่ครับ ไซส์สองกว่ากว่าสุดยอดครับผม
สองเกือบสามครับ
เยี่ยมมากก็ช่วงนี้ก็เก็บของกันแล้วครับ
ไข่
เพราะว่าเวลาก็ ตอนนี้ก็เอ่อห้าโมงกว่าแล้วนะฮะก็ฝนตกด้วย เราก็ทำการเก็บของกัน จะกลับเชียงรายแล้วนะ ปิดท้ายนะ เรายังได้ปลาจีนอีกหนึ่งตัวนะครับ ก่อนเก็บของ ครับสำหรับปลารับแขกวันนี้นะ ก็แบ่งให้น้องโคกอ่าน้องโคกกับน้องไหนนะ อ่าน้องข้าวหลามนะ เอาไปกินนะครับอ่าสำหรับปลารับแขกปลาตะเพียนนะฮะที่ตกชิงหลิววันนี้นะฮะ ก็ก็เป็นน้ำใจนะฮะแบ่งให้น้องเขาไปทำกิน อ่า เป็นไงครับน้องโคกสุดยอดไหมครับ
ครับผมครับ
ยอดครับ
เฮ้ยสองคนนะค่ะ
ก็สำหรับนะฮะ แบ่งให้น้องข้าวหลามกับน้องโคกเอาไปกินนะครับปลาจีนนะครับไซส์ใหญ่นะเวฟแบ่งให้นะครับว่าไซส์สองโลนะครับ แล้วก็ มีปลาตะเพียนนะฮะแบ่งให้น้องไปกินนะ ขอบคุณหรือยังครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
กดไลค์กดแชร์ให้ลุงหน่อย
อ่าอย่าลืมนะช่องอะไรนะ เหนือ
เหนือเมฆฟิชชิ่ง
เยี่ยมมากเยี่ยมมากครับผมก็ตอนนี้ก็เวลาประมาณห้าโมงกว่า
เดี๋ยว
นะห้าโมงเย็นนะ ฝนก็ <laughs> ตกไม่หยุดเลยครับตกทั้งวันนะฮะก็วันนี้ก็นาเวฟกับน้องๆก็กำลังเก็บของกันนะครับวันนี้จากเกมที่จะมาเล่น ปลากระโห้ ก็มาเล่นเกมปลาจีนนะครับ เพราะว่าฝนมันตกเยอะนะฮะแต่ปลาจีนมันขึ้น เราก็เลยเปลี่ยนเกมมาเล่นปลาจีนกันนะครับตีตกลอย นะฮะหน้าดินก็พอได้ตัวนะครับ ประมาณสัก สิบประมาณสิบตัวนะครับ ก็แบ่งให้ เด็กๆนะฮะเจ้าถิ่น มาเที่ยวหาก็แบ่งให้น้องๆไปกินนะส่วนปลาตะเพียนที่ผมตกเล่นชิงหลิวก็แบ่งให้น้องๆไปกินหมดเลยนะฮะวันนี้ ก็ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเหนือเมฆ Fishing Channel ด้วยนะครับ ก็ ขยะนะฮะก็เรามาสถานที่ของเขานะครับ เรามายังไงนะฮะเขามียังไงเราทำสกปรกแล้วก็ต้องเก็บ
มันเยอะว่ะมันนี้
นะครับ นี่คือหมาย
ยังมีเหลืออยู่ป่ะ
ธรรมชาตินะฮะ
ถุงเท่าไหร่ฮะ
ก็น้องๆช่วยกันเก็บครับ
ช่วยกันอนุรักษ์นะครับมาพื้นที่เขาบ้านเขาเราช่วยกันรักษาความสะอาด
อ่าช่วยกันอนุรักษ์นะครับ ถูกต้องครับน้องนี่ฮะเราก็ช่วยๆกันเก็บไปนะฮะ นี่ฮะเขาก็ทิ้ง ขยะ มีที่ทิ้งนะฮะ อ้ายโอ้โหฮะสำหรับ ปลารวมฮะ CRF วันนี้ครับ ก็ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็หลังจากที่แบ่งให้น้องๆนะฮะเจ้าถิ่นไปทำกินนะครับแล้วก็เหลือปลาจีนอยู่ ปลาเล่งนะฮะประมาณสอง เจ็ดตัวแบ่งให้น้องๆเข้าไปสองสามตัวนะฮะแล้วก็มีปลานิลปลายี่สกอีกนะครับ ครับผมสำหรับทริปนะฮะห้วยยางขามจังหวัดพะเยานะครับอำเภอจุนก็นี่ฮะทีมงาน CRF ก็เท่าที่เห็นนะครับกับวันที่ฝนตกทั้งวันนะครับ
สนุกมากครับ
ถ้าไม่มีถ้าไม่มีท้าเวฟนี่เราอาจจะป่ามกันเลยนะครับนี่ครับนี่คือ
แย่นะครับ
มือหนึ่งนะเชียงรายแก้เกมนะครับหลังจากที่เราจะมาเอากระโห้ก็กลายเป็นเล่นปลาจีนกันซะนะฮะก็ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเหนือเมฆ
แก้เกมครับ ก็แบบน้ำ ครับกดไลค์กดแชร์
Fishing Channel ด้วยนะครับน้าเวฟมีอะไรจะฝากไหมครับ
ก็ก็ฝากติดตามนะครับ เราก็จะมีทริปที่จะออกหมายไว้เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็เน้นหน้าดินนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามในช่องเหนือเมฆฟิชชิ่งด้วยนะครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็คงมีเท่านี้
ขอบคุณครับ ครับผม
โอเค
สวัสดีคร
ครับผมติดตามทริปหน้าคั
สวัสดีครับ
บ
รับ